มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมาย ถ้าร่างกายเราบ่แข็งแรง ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อยเลิกงานก็เจอกับฝน ตกลงมาอย่างแรงนะคะ พี่อ้อยก็ได้มาซื้อของกินของใช้ที่เซเว่นนะคะ ก็พอดีจะเดินกลับบ้านไม่คิดว่าฝนนี้มันจะเทลงมาก่อนที่พี่อ้อยจะเดินถึงบ้านห้องพักนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าปากซอยถนนใหญ่ถนนสองเลน อ่า ตรงข้ามซอยที่พี่อ้อยทำงานอยู่นะคะ พี่อ้อยก็ว่าจะ เดินกลับบ้านแต่แวะมาซื้อของกินที่เซเว่นก่อนแล้วก็จะเดินกลับบ้านแต่พอดีเจอฝนพี่อ้อยก็เลย ต้องรอให้ฝนมันตกน้อยๆก่อนตก อ่าให้ชาลงกว่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ก็เป็นห่วงว่าถ้าฝนตกนี่ก็รองเท้าก็จะเปียกแล้วเราก็จะเปียกด้วย ก็เลยต้องยืนอยู่หน้าเซเว่นนี่แหละค่ะอ่าตอนนี้ก็ยังตกไม่แรงเท่าตอนแรกพี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยเดินออกมาที่หน้า หน้าเซเว่นนะคะ แล้วก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศของเมืองกรุงเทพมุมหนึ่งของเมืองกรุงเทพที่อ่าถนนสาธุประดิษฐ์เขตพระรามสามนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เพราะว่า พี่อ้อยก็จะออกมาตอนที่ฝนมันตกแรงกว่านี้ก็กลัวกล้องมันเปียกนะคะ โทรศัพท์เปียกก็เลยนี่ก็จะให้เห็นชีวิตหลากหลาย ของคนกรุงเทพเนาะที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำก็มีนะคะ แล้วก็หลากหลายอาชีพทั้งส่งของรถอ่าส่งอาหาร ก็จะเจอฝนไปตามๆกันนะคะ แล้วก็รถ นักศึกษาแล้วก็แม่ค้านะคะ ก็จะโดนฝนไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่พี่อ้อยยืนรอให้ฝนมันตกอ่าลงที่ไม่มากกว่านี้นะตกตกน้อยๆลงแล้วจะเดินกลับบ้านนี่ก็เป็นภาพ วิวรถเมล์รถโดยสารรถยนต์วิ่งไปมาสลับกันไปถนนสองเลนนะคะ ก็ไม่ใช่สี่เลนนะคะ ไม่มีสะพานลอยก็พี่อ้อยอยู่ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ก็ ทำงานอยู่ตรงข้ามกับตรง ทางม้าลายนี่แหละค่ะ ก็เข้าไปในซอยนิดนึง อ่าที่บริษัทพี่อ้อยทำงานนะคะ ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะว่าชีวิตในกรุงเทพนี้ถ้าฝนตกนี้เราก็จะติดขัด แล้วก็ ลำบากในการเดินทางใช้ชีวิตเนาะเพราะว่าไหนจะรถติดไหนจะถนนลื่น อ่าแล้วก็เดินทางสัญจรอ่าคนที่อยู่ไกลที่ทำงานก็จะเดินทางลำบากรถก็ติดกว่าจะถึงบ้านเพื่อนก็เลยนำภาพบรรยากาศที่เรา อ่ายืนรอให้ฝนหยุดตกนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ถ่ายภาพ ติดไม้ติดมือมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยค่ะ ก็ ไม่มากก็น้อยก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมเนาะ ว่าภาพบรรยากาศมุมหนึ่งของกรุงเทพพี่อ้อยก็เอาภาพมาให้ชมประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ